มือถือสุดคุ้มงบประหยัดในราคา สองพัน กว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ใช้งานได้ลื่นขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ เพราะว่าอัปเดตสเปคให้ใหม่ หน้าจอให้มาใหญ่แบบสะใจ หกจุดเจ็ด นิ้ว จอ Panel พี แอล เอส แอล ซี ดี ความละเอียดให้มาแบบเป็น เอช ดี Plus อัตรา refresh rate ตัวนี้ให้มาถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ค่ะ ไม่ว่าเราจะไปดูหนังดูซีรีส์หรือว่าจะเข้าใช้งานแอปทุกแอปได้อย่างไหลลื่น มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบห้า RAM สี่ ROM หกสิบสี่ และยังสามารถเพิ่มเมมได้สูงสุดถึง สอง เทราไบต์เลย ตัวกล้องหลักคู่ให้มาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้าเซลฟี่ให้มาอยู่ที่ แปด ล้านค่ะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปทั่วไป ถ่ายวิวหรือว่าถ่ายคน ความละเอียดความคมชัดสูง รุ่นนี้ใช้งานเป็นแบบนาโนซิม และรองรับ สอง ซิมการ์ด ตัวแบตเตอรี่ให้มามากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้แบบทั้งวัน รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ และรุ่นนี้พิเศษนะ แถมหัวชาร์จให้ด้วยค่ะ กันน้ำกันฝุ่นในระดับมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ และเขายังอัปเดตซอฟต์แวร์และก็ความปลอดภัยได้มากถึง หก ปีด้วยค่ะ สรุปเลยนะคะ คือถูกมาก จอใหญ่แบตอึดชาร์จไว และยังแถมหัวชาร์จแบบที่รุ่นอื่นไม่มีให้ ที่สำคัญนะคะ ยังอัปเดตเวอร์ชั่นได้มากถึง หก ปี ไปกดสั่งกันนะคะ ราคาน่าคบน่าซื้อมาก ซิมเทพต้อง Melonthai นะคะ